กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะ รายการแอนจินดารัตน์ค่ะค่ำคืนวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องอาชีพนางฟ้าสจวตและแอร์โฮสเตสนะคะที่เด็กๆหลายคนบอกแหมเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันเหลือเกินฉันจะได้เงินเดือนเยอะๆ บินไปทั่วโลกนะคะ ไปเที่ยวช้อปปิ้งกันสุดฤทธิ์แต่วันนี้ถ้าฟังช่วงแรกรายการแล้ว บางคนอาจจะคิดตั้งใจอยู่เอ๊ะเป็นดีไม่ดีนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันต่อ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้คำตอบว่าอยากจะให้ลูก อยากจะให้หลานไปเป็นอาชีพนี้ จริงไหมถ้าอยากเป็นต้องถามเขาว่าเขารับสถานการณ์แบบนี้ได้หรือเปล่า มีจิตบริการมากแค่ไหนนะคะ เมื่อเมื่อสักครู่แอนพูดถึงเรื่อง ผู้โดยสาร แหมเคยได้ยินเรื่องไม่ดีมานะคะ ไม่รู้เขาแหย่กันเล่นหรือว่าเรื่องจริงก็ไม่รู้ เขาบอกว่า แอร์บางสายการบินเนี่ยเคยมาเล่าบอกว่าเจอผู้โดยสารแย่ๆนิสัยแย่ๆแตะอังลวนลามเนี่ยถึงขั้นอ๋อจะกินกาแฟใช่ไหมไม่ใช้มือชงนะใช้อย่างอื่นชง จริงหรือเปล่าคะทำกันขนาดนั้นหรือเปล่าคะมีไหมคะ
มีเคยป่ะ
อันนี้ยืนยันว่าไม่ใช่สายการบินเราเนาะเพราะว่าสายการบินเราไม่
ค่ะ
ไม่ทำ
เคยมีใครใส่ส้นเข็ม
อ๋อค่ะ
ถ้วยกาแฟนี่ต้องส้นเข็มนะคะ ถึงจะลงได้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมคะพวกเราเนี่ยของเรานี่ส้นตันทั้งนั้นเลย
ท
เอ่อเพราะเพราะฉะนั้นจะไม่ confirm แทนสายการบินอื่น
อันนี้หลังม่านไม่ทราบ ไม่มีหรอกค่ะยืนยันว่าไม่มีอย่างมากคิดว่าคงเป็นเรื่องเมาส์มัน
<laughs> ค่ะ อ่า
ำเราเราไม่ไม่
ๆมากกว่าเป็นเมาส์เพื่อความ
ทำไม่ลงหรอก
เพื่อความสะใจ
สะใจ
ใจ
อ่
เพื่อความผ่อน
ใจร้ายขนาด
า
คลายความเครียดของเราที่ถูกกดดันมามากกว่า
นั้น ใช่ ใช
ค่ะ
คุยกัน
แต่ยัง
่
ขำๆมากกว่า
ไม่เคยเห็นเลย
อ่
คุย
สักครั้ง
า
ขำๆ
ใช
เดียว สิบ่เก้า ปีไม่เคยเห็นเพื่อนร่วมงานคนไหนทำเลย
อย่างน้อยก็ต้องมีความรู้สึกในอาชีพมี
ไม่ทำ
ค่ะ
จรรยาบรรณอยู่พอสมควรนะนะคะ
ค่ะ
ถามประสบการณ์ก่อนเจอผู้โดยสาร ดีแบบประทับใจ มีบ่อยไหมคะ
โอ้เยอะมาก
โอ้
เยอะมาก
ผมว่านี่
อ่ะเริ่มจากจูเนียร์ก่อน
สามารถบอก
อ่า
เลย
ผมว่าสามารถบอกได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้โดยสารที่ดีเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าเราทำอะไรได้บ้างเพราะหนึ่งต้องบอกว่าเงื่อนไขก็คือเราอยู่บนเครื่องบิน
ค่ะ อืม
เราอยู่บนฟ้า
อ่า
ในบางสิ่งบางอย่างที่ผู้โดยสารต้องการเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่แล้ว
ตัวอย่างเช่นเขาต้องการอะไรคะ
ตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่เล่ากันก็คือว่าสมมุติว่าอยู่บนเครื่องบินเนี่ยแล้วอยู่ๆคุณสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มในสิ่งที่เราไม่มีเนี่ยเราก็ทำให้ไม่ได้
ค่ะ อะไรบ้างคะ
อาทิเช่น สมมุติว่า เราเสิร์ฟเครื่องดื่มที่มีร้อนและเย็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อยู่ๆผู้โดยสารก็บอกว่าเออขอน้ำเต้าหู้ได้ไหม มีนะครับมี
<laughs> นี่คือคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็คนคนเอเชียนะคนเอเชียเสร็จแล้วก็จะมีเหมือนผู้โดยสารคนไทยไปอยู่ต่างประเทศนานขึ้นเครื่องมาปั๊บ
ค่ะอ่า ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผมไม่อยากกินสเต็กเลยขอเป็นกะเพราไข่ไข่ดาวได้ไหมครับเนี่ยเผอิญ flight นั้นเป็น
ค่ะ
flight กลับจากยุโรปครับอาหารก็ต้องเป็นสเต็กหรือไม่ก็เป็นพาสต้า
ค่ะ
ก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่โอเคเราก็พยายามจะทำอย่างอื่นหรือว่าอะไรที่ชดเชยในความรู้สึกเขาให้นะครับแต่ว่าโดยเงื่อนไขนั้นก็ทำไม่ได้
ค่ะ แล้วที่น่ารักน่ารักก็คือรู้แล้วก็จะขอในในวงจำกัดที่สามารถทำให้ได้แล้วก็จะไม่ไม่เรื่องมาก
ครับ อืม
อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือจริงๆผมว่าในความคิดผมนะตั้งแต่เป็นไกด์มาแล้วเนี่ยจนมาเป็นลูกเรือเนี่ย
ค่ะ
ผู้โดยสารหรือลูกค้าเนี่ย expect สูง
คาดหวังเอาไว้สูงอืม
คาดหวังไว้สูงว่าจะได้นั่นหรือจะได้เป็นนี่อย่างนู้นอย่างนี้ หรือการยอมรับก็แล้วแต่ แต่ว่าในสิ่งที่เราทำได้เราก็ต้องดูจากเงื่อนไขอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเช่นในสิ่งที่ผู้โดยสารคาดหวังอยากจะได้ แต่มันไปมันไปขัดกับเรื่องของกฎของความปลอดภัยเนี่ยเราก็ให้ไม่ได้อาทิเช่น ผู้โดยสารมีกระเป๋าใบใหญ่มากเลย
ค่ะ
แล้ววางหน้าซีทตัวเอง
อ่า
ซึ่งติดกับประตูฉุกเฉิน อันนี้เราก็ให้ไม่ได้
อืม อ่า
ยังไงก็ไม่ได้ไม่ว่าจะชาติไหน เพราะมันเป็นกฎ อันนี้เราก็ต้องว่ากันไปตามกฎ
ค่ะ อืม
นะแต่บางอย่างถ้าเกิดเราสามารถปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เขาได้ อาทิเช่น สมมุติว่า เขาขอในสิ่งที่มันไม่ได้มีอยู่ใน pattern แต่เราสามารถ adapt ได้เราก็ทำให้ อาทิเช่น สมมติว่า เขา ไม่อยากได้เป็นผ้าร้อนเช็ดหน้า แต่เขาอยากได้เป็นผ้าเย็น
อ๋อค่ะ
เขามีสิทธิ์นะครับ แล้วว่าถ้าเขาขอมาเนี่ยถ้าเป็นผมนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมเชื่อว่าลูกเรือทุกคนเนี่ยถ้าเขาขอมาเราก็สามารถทำให้ได้
ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ได้อย่างเขาเรียกว่าทันอกทันใจ
อืม
อาทิเช่น
อ๋อ
สมมุติว่าผู้โดยสารคนหนึ่งหิวน้ำผู้โดยสารคนหนึ่งหิวอาหาร
ค่ะ
แต่ว่าผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งเนี่ยกินยา
อ๋อค่ะ
นะเราก็ต้องต้องเราก็ต้องเรียงลำดับความ
จำเป็นต้องทานยาเดี๋ยวนี้ใช
อ๋
่
สำคัญว่าคนทานยาต้องได้รับการดูแลก่อน
อค่ะ แล้วบังเอิญในคนขอน้ำบอกว่านี่ฉันขอ
ใช่
ก็
น้ำก่อนทำไมเธอ
อา
ก็จะเจออย่างนี้ครับว่า
ได้อ่าใช่ไหมคะ
ขอน้ำมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้
อ่า
ข้าวยังไม่ได้เลยก็เราค่อยอธิบายว่าเนี่ยมีคนเขาทานยานะครับต้องเอาเอายาไปให้เขาก่อน
อ่าอ่า อืม ค่ะ ค่ะ
เราน้ำให้เขาก่อน ก็เดี๋ยวผมมานะครับก็ขอโทษด้วย
ค่ะ อ่า
นะอันนี้คือถ้าเกิดผมว่านะถ้าเกิดเป็นผู้โดยสาร ที่เดินทางบ่อยๆเขาจะเข้าใจ
อืม
แต่ว่าบางทีผู้โดยสารถ้าเกิดยังไม่ค่อยได้เดินทางบ่อยๆเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่ปัจจุบันทันด่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ
อะไรขออะไรปุ๊บได้ปั๊บ ไม่ใช่จ่ายเงินราคาตั๋วเท่านี้ได้เลยทันทีไม่ใช่
ครับครับ ครับ คือในส่วนของความรู้สึกของพวกเราเนี่ยเราทำงานแบบ
ค่ะ
ถ้าจะว่าไปจริงๆแล้ว ที่ใครจะมองว่าเป็นเด็กรับใช้เป็นเด็กเสิร์ฟแต่จริงๆไม่ใช่นะครับในส่วนของผมผมตั้งแต่ผมมาเป็นไกด์แล้วก็มาเป็น
ค่ะ
อยู่ตรงบนลูกเรือเนี่ยผมจะมีความรู้สึกว่านี่คือบ้านผมผมเป็นเจ้าของบ้าน
อืม อืม
ต้อนรับยินดีดูแลด้วยความเต็มใจแต่เราสามารถทำในสิ่งที่ทำได้นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อื ม คือ ในในความรู้สึกของของพี่ปูเนี่ยว่า
ครับ
ผมเป็นเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
ผม ต้อนรับเลี้ยงดูปูเสื่อ
ครับ
แต่ไม่ใช่คนรับใช้
ใช่ครับก็คือสมมุติว่าในเครื่องบินมันมีหลายโซนหลายส่วนเราแบ่งกันทำหน้าที่เนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ในส่วนที่เราดูแลตรงนี้เราจะทำให้ทุกคนเนี่ย ไม่รู้สึกแตกต่างว่าเป็นคนต่างชาติเป็นคนไทยเป็นคนจีนคนพม่าคนลาว เรามีความรู้สึกว่า
อืม
ถึงคุณจะเป็นคนชาติไหน ในส่วนที่คุณนั่งตรงนี้เนี่ยคุณจ่ายค่าโดยสารมาเท่ากันนะครับ
อืมคุณต้องได้รับการปฏิบัติเท่ากัน
เพราะฉะนั้นคุณได้รับการปฏิบัติเท่ากันเพียงแต่ว่า
อืม
ในความจำเป็นอาทิเช่น ส่วนตรงนี้
ค่ะ
มากันพ่อแม่และเด็กเราก็ต้องดูแลเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงเพราะเขามีเด็กื
ค่ะ อ มค่ะ
ผมถึงขนาดเคย คุณแม่มากับลูกสองคนมากับลูกสองคน
ค่ะ
ลูกเล็กหลับไม่เป็นไรแต่ลูกอีกคนนึงเล็กอยู่ยังอุ้ม แล้วถามว่าบินจากยุโรปเข้ากรุงเทพฮะเป็นสิบกว่าชั่วโมง
ค่ะ
คุณแม่ก็ต้องเข้าห้องน้ำถูกไหมครับ
เออ
ผมก็ต้องไป offer ไป
ไปเสนอนะว่าเออ
แสดงความยินดีว่าเออ ถ้าคุณแม่จะเข้าห้องน้ำเรียกผมนะเดี๋ยวผมดูแลได้เพราะผมผมเลี้ยงลูกเป็นผมดูแลเด็กเล็กได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวคุณแม่มาเรียกผมเลยไม่ต้องเกรงใจนะ
ค่ะ
มาได้เลย
อื
อันนี้คือคือเราเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับเราไม่ใช่เป็นคนรับใช้
ม เออค่ะ อันนี้จริงๆมันมันมันก็นอกเหนือหน้าที่อะถูกไหมคะ
นอกเหนือหน้าที่ครับ
นอกเหนือหน้าที่แต่ว่ามันมันมันเป็นความรู้สึกความรับผิดชอบอืม
ถึงบอกว่า มันเป็นเรื่องของ ความรับผิดชอบความ service mind
ความเต็มใจที่จะให้บริการ
ครับ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่า ยิ่งยิ่งยิ่งเราไป offer มากๆบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
คนเหล่านั้นเขาเกรงใจเราด้วยซ้ำจนเราต้องมาบอกว่าคุณแม่สามชั่วโมงแล้วนะทานข้าวแล้วยังไม่เข้าห้องน้ำเหรอเข้าห้องน้ำหน่อยไหมจะได้สดชื่น
อา อา ค่ะ อืมค่ะ
มา ก็ถึงจะได้
อ๋อมันก็เป็นการสร้างความประทับใจ
ใช่ครับ
ให้แก่กันและกัน พี่บีพี่บีเองเคยประทับใจอะไร มากๆไหมคะเกี่ยวกับผู้โดยสารหรือว่าการให้บริการบนเครื่องเนี่ย
เยอะค่ะเยอะ
ค่ะ
ถ้าจะเอาแบบว่าเอ่อช็อตเด็ดเข้มข้น ผู้โดยสารขอเป็นลูกบุญธรรม
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงค่ะ
บินกี่ชั่วโมงคะ
เอ่อ
ไฟล์ได้กินบินกี่ชั่วโมงคะถึงขั้นขอเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย
จากเยอรมันเข้ากรุงเทพค่ะ
อ๋อสิบเอ็ดชั่วโมงประมาณ
ประมาณ สิบเอ็ดชั่วโมง
ค่ะ
ก็เอ่อ เป็นผู้โดยสารสองตายาย
ฝรั่งเหรอคะ
ฝรั่งค่ะ ฝรั่งชาวเยอรมัน ซึ่งรักประเทศไทยมาก
เออ
สิบห้า ปีที่ผ่านมาบินมาเมืองไทยเนี่ยทุกปี
เออ
ถึงขนาดกับมีบ้านอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ
นะคะอายุก็ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้าใช่ค่ะ
เกษียณแล้วอะนะคะอ่า
แล้วก็ลูกๆเขาก็โตๆมีครอบครัวไปหมดแล้ว
อ่า
ก็บังเอิญอาจจะถูกโฉลกถูกชะตามั้งคะคิดืว่าอย่างนั้น
อ ม
ก็ประทับใจกัน
ค่ะ
ประกอบกับการที่เราพูดภาษาเยอรมันได้ด้วย
อ๋อค่ะ
อพอเราเห็นเขาสูงอายุ เราก็พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกอบอุ่น โดยการพูดภาษาของเขา
อ่า
แล้วก็พอเขาพูดกลับมาว่าเขาเองเขาก็อยากจะเรียนภาษาไทย
ค่ะ
ให้มากขึ้นกว่าที่เขาพูดได้อยู่เราก็บอกอ่ะงั้นมาแลกกัน
อื ม อ่าค่ะ
ฉันขออนุญาตฝึกภาษาเยอรมันกับยูแล้วยูฝึกภาษาไทยกับฉันนะ
อ่าค่ะ ค่ะ
นั่นนะคะแล้วพอบินไปได้ครึ่งทางเล่นกันไปเล่นกันมา เราก็อย่างเงี้ย character เราอย่างเงี้ย ก็ประทับใจมาก สามีก็แอบมากระซิบ ภรรยาฉันประทับใจ เธอมากเลย เราอยากจะขอเชิญเธอถ้าเธอไม่รังเกียจไปอะไรเงี้ยพาแม่เธอไปเที่ยวบ้านเรา พอบินไปอีกใกล้ๆจะถึงกรุงเทพแล้ว คุณยายก็มาคุยที่ครัว ที่เราเข้าเวรทำงานอยู่
ค่ะ
ฉันไม่มีลูกแล้วอะลูกฉันก็แก่ๆมีครอบครัวไปหมดแล้ว
เออ
ฉันอยากได้อยู่เป็นลูกสาวคนเล็กอีกสักคนได้ไหม <laughs>
แล้วแล้วยังไงคะ
ก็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 ไม่ตอบตกลงแบบนั้นนะคะ แต่ก็คือก็มีการแลกที่อยู่กันแลกเบอร์โทรศัพท์กันแลกอีเมลกัน
ค่ะ อ่า
แล้วก็เขียนจดหมายกัน ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เรียกเราเป็นลูกอะค่ะ
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันดูแลกัน
ค่ะก็ยังติดต่อกันอยู่ค่ะ เวลาที่แต่ยังไม่ได้ไปนะคะ
อืม อ่าค่ะ
เขาบอกว่าขอร้องเถอะมาสักครั้งหนึ่ง
เออ
เอ่ออย่าดูถูกบ้านเรานะ เขาใช้คำพูดประมาณนี้อย่าดูถูกบ้านเรานะ
อ่า อ่าค่ะ
อย่าดูถูกน้ำใจคนเยอรมันนะเขาพูดอย่างนี้
อ๋อ
ถึงแม้เราจะเป็นเยอรมันแต่เราก็รู้วิธีจะดูแลเหมือนคนไทยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ให้พาคุณแม่ไปเที่ยว อันนี้คือที่ประทับใจที่สุด นอกเหนือจากนั้นก็คือ
อืม
ทั่วๆไปค่ะ ผู้โดยสารป่วยแม่และเด็กเหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่าอย่างพี่พี่น้ำเต้าเองประสบการณ์เยอะนะคะคงจะเยอะ
โอ้โหพี่ ตอบยากจังเลยเรื่องความประทับ
ต้องเยอะ
ค่ะ
ต้อง
ใจ
เออ
เยอะ
คือมัน
คงเยอะ
เลย
ประทับทุก
ค่ะ
เยอะทุก
วันทุก flight จน
ค่ะ
flight
แบบไม่รู้ว่าจะ
อืม
แต่
ยกอะไรขึ้นมา
งั้นเอาเป็นว่าเอาประทับใจที่แย่ที่สุดในอาชีพการเป็นแอร์โฮสเตสมา
เอา
สามสิบสาม
อุ้ย
ปี เจอเหตุการณ์นี้ฉันจะจำไม่ลืม้เนี่ยมีไหมคะ
อุ ย
มันมันเป็นความเสียใจมากกว่าเนาะเพราะว่าคือ
ค่ะ
เป็น flight ภายในประเทศเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนไทย แล้วเขาเข้าใจผิดเขาคิดว่าพี่เนี่ยเอาใจฝรั่งมากกว่าเขาอันเนี้ยเสียใจ
อืม อ๋
เออนี่เราโดนกันทุก
เพราะว่าเราไม่
อ
โอ้อัน
flight อัน
เคย
นี้อันนี้
นี้เราโดน
ทีนี้มันเกิด
อันนี้
ทุกวัน
อ่าอ่าอ่าทำไมคะอ่าทำทำทำไมคนถึงรู้สึกอย่างนั้นค่ะ
จากอย่างนี้ค่ะคือคือ คือวันนั้นเนี่ยผู้โดยสารผู้โดยสาร บี ซี มีแค่สองท่าน เราก็เลยบอกน้องว่าเออน้องดูแลไปก็แล้วกันนะรวมทั้ง cockpit
ค่ะ
พี่เนี่ยจะไปช่วย อี วาย พี่ก็ไปช่วยก็ช่วยเอ่อ
อี วาย ก็คือ ชั้นชั้น
Economy
Economy Class
ชั้น
ประหยัด
Class ค่ะซึ่ง
ประหยัด
นะคะชั้น
เขาจะใช้
ค่ะ
ประหยัด
รถเข็นแล้วก็มีแจกอาหารกล่องอาหารนึกออกไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยน้องเขาก็กำลังเพิ่งจะจัดน้ำส้มน้ำอะไรวางอยู่บนหลังรถอะเราก็ไปยืนเกาะรถหันหลังให้ผู้โดยสารแล้วก็ถอยหลังคือนึกออกไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะอ่าลาก
เราเราจะเป็นฝ่าย